ดูเรียกร้องมานะผมนานแล้วนะคือขอมานานแล้วเพิ่งซื้อมานะผมก็เป็นสำนัก เจ วี เค Shop หรือว่า
ช่างแจ็ควัดเขาครับผม
อ่า โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแคม หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ของเรานะผมแล้วก็เราจะเปลี่ยนสำนักใหม่ด้วยก็เป็นสำนักนี้เลยนะผมตามที่คนดูเรียกร้องมานะผมนานแล้วนะคือขอมานานแล้วเพิ่งซื้อมานะผมก็เป็นสำนัก เจ วี เค Shop หรือว่า
ช่างแจ็ควัดเขาครับผม
อ่าก็จะมาใส่ตามคำขอคนดูที่คนดูเรียกร้องมานะผมอ่าก็จะใส่กับหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี ลูกหัวเต็มของเรานะผมก็ลูกสูบไหนล่ะ ลูกสูบ อ่าหัวลูกสูบก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นลูกหัวเต็มของ เอส เค เอส นะผมมาดูใกล้ๆยังไงวะอ่าก็จะเป็นลูกแบบนี้เลยนี่หัวเต็ม
ว้าว
อ่า
นี่อย่างนี้เลย
ถ้าเป็นหัวนูนมันจะเป็นแบบนี้อันนี้เขาเรียกหัวนูนหรือเปล่า
อ่านี่หัวนูน
อันนี้หัวเต็มปะอ่าแล้วก็มีคนดูนะผมเม้นมาพี่อยากเห็นพี่ตอนพี่เปลี่ยนแคมว่าพี่ทำแบบไหนบ้างเนาะอ่าก็จะถ่ายให้ดูแป๊บนึงนะผมก่อนที่จะออกไปหมอบอ่าก็ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนแคมกันเนี่ยผมอยากจะแนะนำเว็บเกมดีๆทุกคนที่แบบว่าเรากดแป๊บเดียวเราก็แบบว่าสั่งแคมช่างโน้นช่างนี้นะเอ้ยล่าสุดล่าสุดพูดถึงแคมนี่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 สั่งมาอีกแล้วนะผมนี่เป็นไงตามที่คนดูขอเลยเออคลิปไหนดีคลิปหน้าเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ คิดนะ
พี่เมื่อไหร่มึงทำแดดเนี่ยแดดเนี่ยมึงซื้อมาทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะผมอ่ะก็จะพามาดูนะผมอ่ะนี่ก็สภาพเป็นอย่างนี้เลยตอนนี้กำลังไล่ซื้ออะไรอยู่นะผมตอนนี้หมดเป็นหมื่นแล้ว ยังแบบว่าขึ้นโครงยังแบบว่าโครงยืนไม่ได้เลยนะผมก็บ้านผมจะรกหน่อยนะเออแม่งนึกว่าแบบว่า แบบร้านขายเศษเหล็กอะไรเงี้ย อ่าก็ถ้าใครมีข้อ L นะผมข้อ แอล เอส นะก็ทักมาขายให้ผมได้นะเพราะว่าผมอยากใช้เป็นข้อ L เขาบอกว่าท้ายมันจะลึกกว่าอืมอันนี้ก็ฟังเข้ามาเหมือนกันไม่เคยทำนะแล้วก็ถ้าใครอยากได้ข้อเด็ด
อ๋อ
turn ได้นะ <laughs> turn ได้นะอ่าก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูพวกนี้ก็ไปทำทรงทำสีมาเรียบร้อยเอาง่ายๆคือใกล้จะพร้อมประกอบละ
ยังไง โอ้โห
หมดไปหมื่นกว่าแล้วยังไม่ได้ชุดสีเลยโชว์ก็ยังไม่ได้เออนี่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 แต่มีงานก็อะไรก็จัดมาแล้วนะผมอ่าก็เดี๋ยวได้ดูเร็วๆนี้นะผมโชคลงโชคหน้าจัดมาเรียบร้อยอ่าประมาณนี้อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูร้อยสิบใส่แคมกันก่อนแล้วกันวันนี้นะผมอ่าก็จะมาเปลี่ยนแคมให้ดูอ่า สำหรับคนที่ไม่เคยแกะนะครับผมก็จะมาถ่ายให้ดูตามที่น้องๆคอมเมนต์มานะผมสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแคมเนี่ยหนึ่งเลยคุณต้องถอดนี่น็อตสองตัวนี้นะผมเบอร์สิบอันนี้ผมก็ไม่เก่งนะแต่ผมพอใส่ได้นะผมอ่าประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออยากจะบอกว่าแคมที่ซื้อมาเนี่ยก็
ครับ
ไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักไหนผมว่าสำนักไหนดีกว่ากันหรือเปล่า
ครับ
ก็สั่งซื้อมาใส่ตามที่คนดูอยากจะดูนะผมอ่าแค่นี้เลยนะผมไม่ได้แบบว่าอยากเอาไปเปรียบเทียบกับใครว่าเฮ้ยแคมนี้ดีแคมนี้ดีอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อ่าก็สั่งซื้อมาเพื่อเพื่อให้คนดูรับชมเพื่อความบันเทิงแค่นั้นนะผมอ่าก็แคมทุกตัวเนี่ยดีหมดนะผมอยู่ที่คนไล่นะพอเราเอาน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ออกแล้วเราก็ถอดออกเลย นี่อย่างนี้เลยแล้วก็
อืม
เราตั้ง mark ให้ตรง mark ให้ตรงนะผมเป็นประแจเบอร์สิบสองใช่สิบสองไหมน่าจะสิบสองเลยทุกคน
ใช่
อ่านี่ ตรง นี่น่าจะตรงแล้วนี่มันเป็นเส้นขีดเห็นไหม นี่ตรงกับฝา
อ่า
เห็นไหมตากล้อง
เห็นครับ
อ่าแล้วก็เอาน็อตเบอร์สิบสองตัวนี้ออกนี่ยิงออกเลย นี่ออก ปุ๊บ นี่
ดึงออกมางี้เลยเหรอ
เออดึงออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะทุกคน ขันตัวนี้ออกปึ๊บ นี่ เราก็เอาแคมออกทุกคนแต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงผมต้องหาอะไรมาต่อออกเออนี่บางทีมันก็ดึงออกได้เลย
อ๋อ
บางทีมันก็แน่นทุกคนอ่าก็ประมาณนี้พอเราเอาแคมออกมาปุ๊บเนี่ยเราใส่ลูกปืนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมแล้วก็พอใส่ลูกปืนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใส่แคมกลับเข้าไปที่เดิมนะผมแล้วก็เราก็ใส่น็อตเบอร์สิบ นี่ หมุนให้แน่น ต่อไป เราก็ใส่เฟืองโซ่ลาลิ้นแค่นี้เองนี่นี่แหละสามร้อยบาทที่ช่างเอาอะ <laughs> นี่แต่ก็น่าจะปกติแล้วทุกคนถ้าทำไม่เป็นก็ต้องเสียตังค์ทำนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ แล้วก็ดูมันตรงหรือเปล่า นี่
นี่
เออแล้วก็มาดู
นี้
mark ตรงนี้ด้วย นี่ mark ตัว T นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตรงเป็นไง
อันนี้คือได้
เรียบร้อย ได้แล้วแล้วก็
ประกอบ
ล็อกที่เดิม
โอ้โห
อ่าแล้วก็ปิดตรงนี้แค่นั้นเองประกบฝาอ่าเดี๋ยวเรามาดูกำลังอัดกันทุกคนว่าได้สักเท่าไหร่ สุดยัง
เสร็จแล้ว
ได้อะไร
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
ใช่เหรอ ร้อยร้อยหกสิบ
ใช่
เออได้ร้อยหกสิบนี่ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางที่เราหมอบกันเป็นประจำเลยไปก็ตอนนี้เราก็อยู่เส้นเส้นเดิมนะผมที่เราทำความเร็วเป็นประจำนะผมเส้นนี้ก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนเพราะมันเป็นทางตรงยาวๆไปยันนู่นเลยนะทุกคนเออก็
นี่
ข้างหน้าผมตัดหน้า หนึ่งจุดห้า ไม่โหลดเพิ่มนะผมแล้วก็ยางหน้าใช้ ห้าสิบทับเก้าสิบ แล้วก็ข้างหลัง ห้าสิบทับร้อยนะผมใช้ท่อ ที เอส เค แล้วก็ใช้หัวฉีด หก เจ น้ำมัน อี ยี่สิบ เรือนน่าจะเป็นเรือนยี่สิบแปดนะครับผมถ้าจะไม่ผิดแล้วก็มี arm arm นี่แทบจะไม่ได้ย่นเลยนะครับผมแล้วก็ ใช้โช้คหลังสองเก้าห้าเป็นโช้คพอสนะผมเดี๋ยวลองมาดูกันคนอื่นอาจจะทำได้เยอะกว่านี้นะทุกคนคือไม่อยากให้ด่ามากไงแคมทุกตัวดีทุกตัวนะผมมันอยู่ที่คนไล่อ่าก็เดี๋ยววิ่งเลยแล้วกันโล่งละปะ โอ้เกียร์ว่าวอ่ะไอ ไอ ได้เปล่า ไอ ไปดีกว่า เออ รถอ่ะ หมดแล้วทาง ก็จะรอให้แบบว่ามันโล่งแบบไม่มีรถเลยมันก็ยากนะทุกคนมันต้องรอตอนกลางคืนเลยนะอย่างนั้นน่ะอันนี้มันก็อาจจะมีรถด้วยนะทุกคนเออเมื่อกี้ เดี๋ยวมาจอดดูจีกันว่าได้สักเท่าไหร่นะครับผม จีได้ร้อยยี่สิบเก้า อันนี้ไม่รู้ว่าเพี้ยนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูใน GoPro นะผมถ้ามันขึ้นอ่า stop ปึ๊บ อ่ารอบนี้จะให้ตัวเบาขับนะผมว่าจะได้สักเท่าไหร่ ตัวเล็กบอกว่าตัดใช่ไหมสเตอร์สิบสี่ยี่สิบเจ็ดนะผมเดี๋ยวเราไปดู จี พี เอส ใน GoPro กันว่าได้เท่าไหร่ไม่อยากให้ดราม่าไงแบบเคมนี้ดีเคมนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะผมดีทุกตัว อยู่ที่เราไล่นะครับผมอ่าอันนี้ถ้าตัดตัวเล็กน่าจะลงสเตอร์ได้อีกมั้งทุกคนน่าจะไปได้อีกนะแต่ผมคิดว่า สิบสี่ยี่สิบเจ็ดน่าจะพอแล้วแหละเออสำหรับผมนะเพราะว่ามันไม่ตัดอ่ะถ้าเป็นยี่สิบแปดผมตัดไงน้ำหนักเจ็ดสิบสี่รวมหมวกนะผมอ่าก็โอ้ท่อสูตร ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะผมไปละทุกคน